สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การสู้รบในยูเครนกันต่อเลยนะครับโดยเมื่อวานนี้ทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็ได้เปิดปฏิบัติการแก้แค้นกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่การรบของโอริครีฟครับซึ่งทางการของยูเครนนั้นก็สามารถสังหารรถถังยานเกราะของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากและนอกจากการรบแล้วยังจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้ทางการของยูเครนพวกเขาก็ยังคงโหมบุกหนักในบริเวณหมู่บ้านเวอร์โบฟและหมู่บ้านโนโวโปคอฟเพียบกานะครับเพราะว่าพื้นที่ทั้งสองแห่งนี้ทางการของยูเครนจำเป็นต้องยึดให้ได้ซึ่งจุดประสงค์หลักๆก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้กองทัพของทางรัสเซียนั้นสามารถตีตลบหลังพวกเขาได้สำหรับการเข้าตีแนวรบชั้นที่ 3 ของทางรัสเซียเพื่อเดินหน้าไปยึดเมืองทุกมักต่อไปครับโดยการรบทางด้านนี้ยูเครนมักจะใช้ปืนใหญ่สนามยิงเข้าไปตามแนวต้นไม้ที่ทางการของรัสเซียนั้นมักนำกำลังยานเกราะรถถังและฐานราบเข้ามาประจำในจุดต่างๆเพื่อรอคอยที่จะดักซุ่มโจมตีกองทัพของทางยูเครนและถึงแม้ว่าทางการของรัสเซียนั้นจะพยายามพรางอาวุธของพวกเขาไว้เป็นอย่างดีแต่เนื่องจากว่าในระยะเวลากลางวันนั้นยานเกราะและรถถังนั้นก็จะสะสมความร้อนจากแสงแดดหรือในบางครั้งพวกเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องติดเครื่องยนต์หรือว่ายิงอาวุธออกไปนะครับสิ่งเหล่านี้เมื่อถึงเวลาเย็นแล้วทางกองทัพยูเครนก็จะส่งโดรนที่สามารถตรวจจับความร้อนได้แล้วก็จะสามารถจับเป้าหมายเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีซึ่งยูเครนนั้นก็จะส่งพิกัดเหล่านี้ให้หน่วยปืนใหญ่สนามของทางยูเครนเข้ายิงทำลายต่อไปครับโดยเฉพาะทางการของยูเครนนั้นมักจะใช้กระสุนแบบแตกอากาศหรือว่าระเบิดพวงเข้ายิงโจมตีกองทัพรัสเซียจึงทำให้กำลังพลของทางรัสเซียตามแนวต้นไม้นั้นได้รับความสูญเสียอย่างหนักเลยครับ นอกจากนี้การรบในพื้นที่นั้นทางกองทัพยูเครนยังสามารถทำลายรถถังแบบ T-90 และยานเกราะของทางรัสเซียอีกจำนวนหนึ่งได้อีกด้วยครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการแก้แค้นที่กองทัพรัสเซียนั้นได้ทำลายรถถังแบบ Challenger 2 ของทางยูเครนไปจำนวน1คันจากทั้งหมด 14 คันครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าลูกเรือของรถถัง Challenger 2 นั้นปลอดภัยดีทุกนายครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองบักมุดกันต่อนะครับซึ่งทางการของยูเครนนั้นก็สามารถยึดหมู่บ้านคริสชีฟยาได้เกือบจะทั้งหมู่บ้านแล้วนะครับซึ่งหมู่บ้านนี้ก็จะอยู่ทางตอนใต้ของเมืองบักมุดทางการของยูเครนนั้นได้ส่งกองกำลังเข้าไปโจมตีกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องจนทำให้กองทัพของทางรัสเซียนั้นจำเป็นต้องถอนทหารออกไปครับนอกจากนี้ยังมีข่าวอีกว่ายูเครนนั้นได้ตรวจพบคลังเก็บอาวุธของทางรัสเซียแถวแถวเมืองบักมุดซึ่งมันได้เก็บจรวดเอาไว้สำหรับเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ KA-52 นะครับหลังจากนั้นทางการของยูเครนจึงได้ใช้ระบบจรวดไหลลำกล้องแบบไฮมาร์เข้ายิงโจมตีคลังเก็บอาวุธดังกล่าวจนเกิดการระเบิดเสียหายขึ้นครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันทางด้านเหนือบริเวณพื้นที่ของเมืองสวาตอฟกันต่อนะครับซึ่งทางการของรัสเซียนั้นพยายามที่จะรวบรวมกำลังเพื่อจะเข้าตีแนวตั้งรับของทางยูเครนแต่ก็ถูกทางการของยูเครนนั้นผลักดันกลับไปได้และเหตุการณ์ในครั้งนี้กองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียรถถังแบบ T-90 T-72 และยานเกราะอีกจำนวนหนึ่งเอาไว้เบื้องหลังอีกด้วยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 6 กันยายนทหารราบก็เสียชีวิตไป 610 นาย รถถัง 8 คัน ยานเกราะ 12 คัน รถขนส่งทางการทหาร 15 คัน ปืนใหญ่สนาม 36 กระบอก โดรน 7 ลำ ระบบจรวดและลำกล้อง 1 ระบบ และระบบป้องกันภัยอากาศอีก 1 ระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รับทราบสถานการณ์การรบในยูเครนกันไปแบบคร่าวๆแล้วทีนี้เรามาดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับซึ่งประเด็นแรกก็คือทางการของรัสเซียนั้นได้ย้ายระบบป้องกันภัยอากาศที่ประจำการเอาไว้บริเวณขั้วโลกเหนือย้ายกลับมาป้องกันกรุงมอสโกครับทางนี้ก็คาดว่าทางการของรัสเซียน่าจะสูญเสียระบบป้องกันภัยอากาศระยะใกล้หรือว่าระยะปานกลางไปมากที่สนามรบยูเครนซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะเริ่มขาดแคลนนั่นแหละครับจึงได้นำระบบป้องกันภัยอากาศที่ขั้วโลกเหนือมาป้องกันเมืองหลวงของตนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับทางการคิวบาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีคนบางกลุ่มนั้นได้เข้าไปที่ประเทศของพวกเขาเพื่อติดต่อคนของคิวบาให้ไปทำการรบในยูเครนเพื่อช่วยกองทัพของทางรัสเซียรบครับทางนี้ก็เคยมีรายงานในสื่อโซเชียลมีเดียว่าชาวคิวบาบางรายนั้นได้ถูกหลอกให้มารบและเมื่อพวกเขาปฏิเสธที่จะรบก็จะถูกปฏิบัติแบบโหดร้ายนะครับอย่างไรก็ตามสำนักข่าว BBC ซึ่งเป็นสำนักข่าวต้นทางในเรื่องนี้ก็ได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาไม่สามารถตรวจสอบเรื่องนี้ได้อย่างอิสระส่วนทางคิวบานั้นได้ออกมาแถลงเน้นย้ำว่าพวกเขาไม่มีส่วนร่วมในสงครามยูเครนส่วนทางด้านของทางรัสเซียนั้นยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้แต่อย่างใดครับทั้งนี้ก็คาดว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นน่าจะสูญเสียกำลังพลในสนามรบยูเครนไปเยอะพวกเขาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาคนมาทดแทนนะครับและหลังจากที่กองกำลังทหารวากเนอร์กรุ๊ปนั้นเกิดมีปัญหากับกองทัพรัสเซียจึงทำให้นักรบรับจ้างที่จะมาช่วยกองทัพรัสเซียรบนั้นมีจำนวนน้อยลงไปด้วยครับ ซึ่งการที่ปูตินนั้นจะเกณฑ์คนรัสเซียมารบหรือว่ามาตายเพิ่มในยูเครนนั้นก็จะทำให้คะแนนนิยมของเขานั้นลดลงอย่างแน่นอนและนี่ก็ใกล้จะมีการเลือกตั้งในรัสเซียแล้วดังนั้นการหานักรบจากต่างชาติก็น่าจะเป็นทางออกของกองทัพปูตินในขณะนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาก็จะเป็นข่าวดีของทางยูเครนบ้างนะครับโดยทางการเยอรมนีนั้นก็ประกาศที่จะมอบกระสุนต่อต้านอากาศยานที่ใช้งานกับยานเกราะแบบเกรพาร์ดให้กับทางการของยูเครนเพิ่มเติมอีกจำนวน 40,000 นัดนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเยอรมนีก็มีแผนว่าจะมอบกระสุนชนิดนี้ให้กับทางการของยูเครนอีกจำนวน 300,000 นัดครับและสำหรับระบบป้องกันภัยอากาศระยะใกล้แบบเกพานั้นพวกมันก็สามารถทำผลงานได้ดีในการสอยโดรนของทางรัสเซียนะครับซึ่งโดรนของทางรัสเซียนั้นส่วนใหญ่ก็จะบินช้าและมักจะถูกติดตั้งโปรแกรมการบินเอาไว้แล้วดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ยานเกราะชนิดนี้จะสามารถสอยพวกมันลงมาได้ครับและข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันก็ได้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยครับมีรายงานว่าได้เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ใกล้กับกองบัญชาการทางการทหารของทางรัสเซียที่เมืองลอสตอฟออนดอนนะครับซึ่งเมืองแห่งนี้มันก็เป็นฐานใหญ่ในการรุกรานยูเครนนั่นแหละครับซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นสามารถมองเห็นการระเบิดครั้งใหญ่ได้จากระยะไกลแต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้ก็ยังคงไม่มีรายงานความเสียหายใดๆเข้ามานะครับซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดความเสียหายอย่างไรขึ้นบ้างครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ